สวัสดีครับพบกับอั๋นท่อรถไถซิ่งเหมือนเดิมพี่น้องสายซิ่งสายรันสายแรงทั่วไทย จัดไป สำหรับพี่น้องชาวไร่ชาวนาชาวสวนครับ ช่วงนี้ก็เริ่มลงนาปีนะ เริ่มกันแล้วครับวันนี้ส่งงานเหมือนเดิมเช่นเคยครับ โซนจังหารนะอำเภอจังหาร จังหวัดร้อยเอ็ดครับ FC หลายๆท่านทักมาครับสนใจก็ ฝากช่องทางในการสั่งซื้อนิดนึงครับสำหรับค่ายอั๋นท่อรถไถซิ่งนะครับ ก็จะมีหลายๆช่องทางครับสำหรับ ที่จะสั่งซื้อนะครับหรือโทรสายตรงเลยก่อน 0634566453 ครับ โทษทีครับ 0634566452 ครับหรือจะ สั่งซื้อทางแอป Lazada Shopee นะฮะสั่งได้เลยกดเข้าไปสั่งซื้อได้เลยนะครับ ตัวนี้ L36 ครับ 3608 SP Special นะครับตัวนี้ ปั่นนาตมครับโซนจังหาร ปั่นนาตมเลย เริ่มลงนากันแล้วนะครับสำหรับสายซิ่งสายรันสายแรงทั่วไทย ต้องจัดครับต้องโชว์ต้องจัดครับท่อซิ่งซิ่งลั่นลั่นลั่นทุ่ง มีชุดลั่นทุ่งลั่นกลางแบบคอพักครับหรือจะเป็นชุดต่อท่อเดิม กันควันเข้าจมูกครับเป่าขึ้นข้างบนเลยนะฮะตัวนี้จะเป็น L 3608 SP ฮะ ตัวนี้จะถอดหม้อพักเดิมออกครับชุดยอดฮิตเหมือนเดิม ยอดฮิตครับชุดยอดฮิต ก่อนอื่นก็ฉีดน้ำยาโซแนกไว้นิดนึงครับ ถ้าโดน โคลนโดนดินนะนานๆจะเป็นสนิมครับ กันน็อตขาดได้นะครับ เหมือนเดิมครับน็อต4ตัวเหมือนเดิม เหมือนเช่นเคย อันนี้ท่อเดิมๆครับ หม้อพัก จากศูนย์เลย นี่ครับ L3608 เหมือนเดิมครับ FC ช่างโอมครับ ครับผมเนี่ยเหมือนเดิมครับ FC ช่างโอม
ฮ้อนๆครับ ฮ้อน
สนใจก็โทรได้เลยครับสายตรง อั๋นท่อรถไถซิ่งครับ 0634566452 ครับ พิกัดออกจากตัวเมืองร้อยเอ็ด60 กิโลเมตรนะครับ ส่งฟรีพร้อมติดตั้งครับ เดี๋ยวช่างโอมจัดให้ครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สั่งซื้อเข้ามานะช่วงนี้ก็ส่งให้ฟรีครับสินค้าพร้อมส่งครับ ส่งฟรีทั่วไทย พร้อมบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ สินค้าเราพร้อมส่งเลย ไม่ว่าจะเป็นชุดต่อท่อเดิมชุดลั่นทุ่งชุดลั่นคอพักหรือจะเป็นชุดค้ำซิ่งครับอะไรแต่งซิ่ง สั่งเข้ามาได้เลยครับหรือจะไปกดสั่งซื้อที่ทางแอป Lazada Shopee กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ ตรงรุ่นตรงสเปคครับ โซนจังหารครับวันนี้ส่งงานเหมือนเดิม บ้านเหล่างิ้วครับ อำเภอจังหารนะครับ โซนนี้ก็มาส่งบ่อยครับผม FC หลายๆท่านก็ทักมาครับที่เพจอันท่อรสิงท่อรถไถซิ่งได้เลยนะครับ เนี่ยพักเดิมๆจากศูนย์ครับเนี่ย อย่าลืมครับประเก็นตัวเดิมนะครับตัวรองตัวเดิมเลย นี่ครับ น็อต4ตัวเหมือนเดิม เปลี่ยนเป็นชุดยอดฮิตครับ เนี่ย ชุดลั่นกลางๆครับแบบคอพักครับ ดูรอยเชื่อมรอยต่อครับแบบคอมีพักไส้เกลียวครับ กับท่อ ไดสีเต็มใบครับ2 นิ้วครึ่งนะ ดูรอยเชื่อมรอยต่อครับงานเนียนๆเลยครับ
ไอ้นั่นแล้วบ่อยากได้เพื่อน
ตีแบนให้อย่างดีครับค่ายอันทรไถซิ่งต้องมี แบนอันทรไถซิ่งครับตีให้เลยนะครับการันตี เรท304ครับปลอดสนิมเลย
Okay.
ลมหม่องวันนี่ใครอยู่ลมมื้อนี้บ่ลมมันเอาบ่แดดมันเอา
ขันน็อต4ตัวเหมือนเดิมครับเนี่ย เกณฑ์รองตัวเดิมครับเป็นคอพัก ชุดคอพักก่อนนะครับไส้เกลียว เนี่ย น็อต4ตัวเหมือนเดิมครับเกณฑ์รองตัวเดิม ขันเข้าเหมือนเดิมให้ตึงมือนะฮะ หนาๆเหลือๆไปเลยครับ3 มิลครับ สำหรับคอท่อของเรา ประกอบคอท่อก่อนนะครับ ค่อยเอาปลายท่อใส่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น L 3608 SP ครับ Special นะครับ ใส่ได้หมดครับรุ่น L 30 32 34 36 45 47 50 ครับได้หมดละ4018 SP ก็ใส่ได้ครับตระกูล SP Special นะ สำหรับท่อรถไถค่ายอันท่อรถไถซิ่งของเรานะ โทรสั่งสายตรงได้เลยครับ 0634566452 นะครับ โทรสายตรงเลย ยินดีให้บริการทุกท่านครับ FC หลายๆท่านครับ เพื่อทำคลิปดีๆให้พี่น้องสายซิ่งสายลั่นทั่วไทยได้ดูกันนะ สั่งเข้ามาได้เลยครับ สั่งจริงได้จริงครับ ใส่ได้จริงครับ การนี้ตึงมือเลยครับ3608 SP ครับ ช่วงท้ายๆคลิปนะฮะเราฟังคลิปเสียงดูครับ สำหรับ L36 ก็ช่วงท้ายคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะสำหรับ ช่องอั๋นท่อรถไถซิ่ง ฝากกดติดตามด้วยนะครับ อั๋นท่อรถไถซิ่ง by อเล็กท่อซิ่งในช่อง YouTube นะครับ เพื่อทำคลิปดีๆให้พี่น้องได้ดูกันนะครับ ใส่ได้จริงครับ ถ้าลูกค้าท่านใดที่สั่งซื้อเข้าไปในแอป Lazada Shopee นะฮะบางท่าน ประกอบพวกค้ำซิ่ง แต่งซิ่ง ท่อซิ่ง ใส่ไม่เป็นก็เข้าไปดูในคลิปได้เลย บอกให้ละเอียดเลยครับ ไม่มีหมกเม็ดครับผม นี่ก็ใส่ปลายท่อนะครับ ตัวนี้ปลายท่อ2 นิ้วครึ่งนะครับ ไดสีสวยๆเต็มใบเลย เกรดพรีเมียมเลยครับ ตีแบนให้อย่างดีครับ ถ้าอันท่อรถไถซิ่งก็ต้องมีแบน ตีไว้ให้อย่างนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอท่อหรือจะเป็นปลายท่อนะครับ หรือว่าค้ำซิ่งก็ จะมีตีแบนสแตนเลสให้อย่างดีเลยครับ ก็ถือว่าจบครับสำหรับประกอบตัวนี้จะเป็นน็อตยึดนะครับ ไม่ใช้ประกับยึดนะครับ ใช้น็อตยึดนะครับ ใส่ง่ายครับ ไม่ถึง15 นาที 10 นาทีก็ เสร็จแล้วครับ ก็ถือว่าเสร็จก็ท้ายๆคลิปรอฟังเสียงดู ก็อย่าลืมนะครับ เข้าไปกดติดตามกับช่องอั๋นท่อรถไถซิ่งด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้กับ อั๋นท่อรถไถซิ่ง by อเล็กท่อซิ่งนะ ในช่องทางของ YouTube นะฮะ สนใจก็ทักไปได้เลยที่เพจอั๋นท่อรถไถซิ่งนะครับ หรือโทรสายตรงเลย บางท่านก็ใช้ Facebook ไม่ค่อยคล่องนะก็โทรเลยสายตรงได้เลยครับ 0634566452 นะครับ ฟังเสียงดูครับ แน่นๆนุ่มๆครับเสียงดี FC อยากฟังเสียงก็ฟังเสียงดูนะครับ อยาก แน่นๆครับ สายลั่นทุ่งลั่นกลางครับ เสียงแน่นๆเลย เสียงดีครับเสียงดี FC หลายๆท่าน สั่งเข้ามาได้เลยครับที่อั๋นท่อรถไถซิ่งครับ โอเคครับช่วยท้ายคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อั๋นท่อรถไถซิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ